<laughs> ไหน พุงมันหน้าอันนี้มากเลย
มันเอิดอยู่
หน้ามันดูแบบ
เนี่ยตัวเนี้ยตัวนี้แพงมากเลยนะตัวนี้สุดเลยมูลค่าสูงเลยตัวนี้เนี่ยนี่ดูดูจมูกนะ
เอออ่า
วันนี้เรากำลังไปรับรับแมวที่บ้านบังฮาซันกันนะครับ
ซึ่งความเป็นมาที่ได้แมวมาคือ
พ่อกรไปธุระบ้านบังฮาซันครับแล้วก็เห็นแมวเยอะก็ไปขอมาหนึ่งตัว
ขอเลยเหรอ
ขอเลย แล้วแมวเป็นแมวพันธุ์ด้วยนะมีเมนคูนนะมีอาบิสติสอะไรนะ
British Longhair British Shorthair
อ่าใช่แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันซึ่งมีเยอะมากเลยเมื่อคืนไปดูมาวันนี้ก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวขอตัวหนึ่งจะพาเด็กๆมาเลือก
โอเค
ใช่เราไปดูกันว่ามีตัวอะไรบ้าง
โอเค
นะครับ
นี่ทีมเลือกแมว
เหมียวเหมียว
โอเค
ตอนนี้นะครับเราอยู่บ้านบังฮาซันเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีแมวอะไรบ้างนะครับ
โอเค
อ่า
เมนคูนนะ
ใช่
อ่ะหนูมานี่ก่อนลูกไปดูเหมียวเหมียวกัน เอาคันไหนเลือกเลยค่ะ <laughs> โอเคไป
สามคนโอเค
อีกคน
คน
อีกคนต้องเข้าแบบไวๆนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไม่งั้นแมวออกมาอ่ะตอนนี้นะครับก็คือว่าการเข้าไปเนี่ยเราต้องเข้าไปแบบไวๆไม่งั้นเดี๋ยวแมวออกมา
อ๋อ
อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะตอนนี้เราอยู่ในบ้านแมวของบังฮาซันเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งข้างในจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จะมีเมนคูนเห็นไหม
มันตบกัน
มันตกกันตอนนี้ เนี่ยเมนคูนใช่ไหมตัวใหญ่อ่ะ
ใช่
อ่า
อันนี้ทำทำข้างนอกนี้
พันธุ์พันธุ์อะไรนะอ๋อ
อย่ากัดนะเหมียว
เดี๋ยวดูแมว
เฮ้ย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 เหมียวเหมียว เหมียว อุ้ยน่ากลัว <laughs> แมวจะกินฉันไหมเนี่ย เหมียว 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 โอ้ยนี่เมนคูนน่ารักอ่ะเมน เหมียวเมนคูนขี้อ้อน <laughs> เมียวเมียวเมียวจ๋าเมียวจ๋า โอ้ขี้อ้อนขี้อ้อนแต่ละตัวนี่คือแบบมาให้ลูบขนลูบหัว เมียว โอ้ยขี้อ้อนจังเลย เมียวเยอะมากเลยอ่ะเหมียว
ใช่แมวเยอะมาก
นี่ตัวนี้ขี้อ้อน
จริงเหรอ
ใช่ <laughs> คูณ
เป็นคูนตัวหนึ่ง
โอ้ย มันทะเลาะกัน โอเคออกดีกว่า
ออกมาแล้วลูกแมวออกมาแล้ว
โอเค
เดี๋ยวเราจะให้ใครเลือกระหว่างพี่ดีเจกับน้องเจเค
เออ
อันนี้บังฮาซันให้ให้บังฮาซัน
ได้เอาเลยเลือกเลย
มีแมวอะไรบ้าง
เนี่ยอันนี้อันนี้เปอร์เซียผสม
อ๋อเปอร์เซียผสม
ผสมแต่ว่า
เออหน้าหน้าหน้า
เออหน้าเปอร์เซีย
มาเปอร์เซียตัวนี้ต้องเอาจมูกแบบไม่จมหน่อยนี่ตัวนี้ตัวนี้สวย ตัวนี้มูลค่าสูงเลยตัวนี้เนี่ยนี่ดูดูจมูกนะ
เอออ่า
นะตัวนี้เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้สวยตัวนี้ผมเก็บไว้อะกลัวใครมาขอเนี่ยเนี่ยให้ดูที่จมูกจมูกมันยังไม่จมมากมันจะดูแลง่าย
จริงเหรอ
เออมันจะแพงเลยตัวเนี้ยท่านเขาขายกันนะ
นี่
เอาเปอร์เซีย
เสือ
อันนี้คือเนื้อแมงคู
เสือ
แมงคูเนี่ยถ้าเลี้ยงดีๆให้อ้วนน่ารักมาก
อ๋อเมนคูหน่อยนี่
ใช่นี่แมงคู
ดูมันอยู่เลยแต่
ใช่มันมันไม่ใหญ่นี่อันนี้เป็นตัวเมียไงมันไม่ใหญ่มากแต่ว่าเวลามันเวลามันเต็มวัยนะสวย
อ่าตั้งไว้เลยครับแมงคู
เออแต่เมนคูนขี้อ้อนนะเมื่อกี้อ่ะ
ใช่แมงคูฉลาดแมงคูจะฉลาดกว่า
นี่นี่อ๋อ
เป็นแมวเป็นแมวมีราคา
โอ้มันน่ารักมันน่ารัก
น่ารักอยู่หูมันเลยนะหูไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือน
แต่ว่าเราต้องเลี้ยงให้อ้วนนิดนึง
อ๋อ
อ้วนปั๊บนะนี่นี่ไม่มีตังค์ซื้อข้าวอาหาร
โอ้โห เนี่ยพูดใหม่สิ
ดูดิดูกินดิเลยดูเลยเหนื่อยนะดูดิเออ
พุงมันหน้าอันนี้มากเลย
มันเอิดอยู่
หน้ามันดูแบบ
ตัวนี้ตัวนี้แพงมากเลยนะ
อันนี้
สุดเลย
English Shorthair
เออแต่ถ้าพี่เอาเอาตัวนี้ก็ได้
English Shorthair
ได้เออเลี้ยง
ตัวนี้เหรอ
ใช่จำได้ไหม
อ่าชอบไหม
หนูชอบไหมตัว
ชอบไหมตัวนั้น
นี้
ขนนุ่มมากเลยอ่ะ
ถ้าว่าตัวไหนชอบหนูเอาตัวนั้นแหละ
อันนี้เมนคูนด้วยใช่ไหม
ไอ้ไอ้พวกนั้น
เอาปรับไปครับนะปรับไปเลยเรื่องปีคนทุกวันสวย
ในที่สุดนะครับเราก็ได้มาแล้ว ซึ่งนี่คือน้องชานม
ชานม
อ่าชานมดูมันดูมันต้องหาการหาที่ที่พึ่งนะ
เจเคบอกว่าเป็นลูกสาวน้อง เจ เค เป็นไงดีเจชอบไหม
ชอบมากเลยครับน้องแบบน้องเชื่องมากเลยอ่ะ
เออใช่
เดี๋ยวตัวนี้นะ เราจะเอามาถ่ายคลิปเรื่อยๆนะครับ ให้ทุกคนได้ดูน้องเนาะ
ค่ะ
เพราะน้องก็น่ารักมากเลยครับ
เออลูกสาวฉัน
โอเคอ่ะตอนนี้ได้แบตพอสมควรละ ไปดีกว่าครับ
อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในช anel คิดดีทีวีกันด้วยนะครับ